โลกนี้เราขาดความเมตตาไม่ได้ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกที่พระเจ้าตรัสไว้โลโกปัฏฐัมพิกาเมตตา เมื่อเรามีเมตตา เราก็มีความปรารถนาดีอยากให้คนอื่นมีความสุข และเราก็ไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร แล้วก็จิต จิตเราก็จะมีความ เขาเรียกว่า ความสงบเย็น แล้วคนเจริญเมตตาบ่อยๆเนี่ย เข้าฌานได้ง่ายแต่คนที่มีความโกรธโมโห บ่อยๆสมาธิเข้ายาก เพราะว่า จิตที่มีสภาวะที่จะเข้าฌานได้นะ ต้องไม่ฟุ้งซ่านต้องไม่โกรธต้องไม่โมโหต้องไม่หลงอะไรมากมายจิตมันถึงจะเข้าถึง สมาธิ ได้ง่ายกว่า นะงั้นโยมที่ฟังก็ให้ไป เจริญเมตตาด้วย นะแต่ว่าเมตตาไม่ได้ว่าคือใจอ่อนนะ เราก็ต้องดูเหตุดูผลแต่ว่าโดยปรารถนาดี ไม่อยากให้ใครมีความทุกข์หรือเราไปเบียดเบียนใคร อ้าวก็สมควรนะ